จับระบบเทรดแม่นๆใน TradingView นะครับมาทำเป็นบอทเทรดตลอด 24 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เทรดนะครับโดยที่ว่าปกติเราเทรดกันเนี่ย ก็หลายคนเนี่ยใช้ TradingView แล้วสังเกตได้ว่าเฮ้ยใน TradingView เนี่ยมันมี indicator ที่แม่นยำเยอะมากๆนะครับแล้วใน Community ของ TradingView เนี่ยก็มีแบบว่าระบบเทรดที่มันเจ๋งมากๆเนี่ยหลายตัวมาก หลายคนเนี่ยอยากเอามาเทรดนะครับอยากเอามาทำเป็นบอทเทรดอัตโนมัติ แต่ว่าในความซับซ้อนของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้แก้ปัญหานี้แล้วก็ทำมาเป็นบอทที่สามารถจะดึงข้อมูลจากสัญญาณเทรดจาก TradingView เนี่ยมาเทรดใน MT4 ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องต้นที่ผมทำมาก่อนเนาะผมลองทำแล้วก็ดึง indicator บางตัวนะครับมาทำการเทรดก็ถือว่าก็โอเคนะครับได้กำไรนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ลองมาทำเป็นระบบเทรดดูก็เฮ้ยได้กำไรจริง ๆ อยู่นะ ก็แบบไม่ได้แย่นะครับ ผมตั้งค่านะครับ แล้วก็มีการแก้ ให้มันเสถียรนะครับ ลองหลาย ๆ แบบนะครับ ก็ ตอนนี้มาเป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำงานยังไงนะครับ แล้ววิธีการ setup เนี่ยเซตยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว ฝั่งทางนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนแต่เป็นตัว EA นะครับที่มีหน้าที่ดึงสัญญาณนะครับจากฝั่งทาง TradingView นะครับ ในส่วนของการตั้งค่า TradingView เนี่ยมันก็จะมี indicator นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเวลาบางทีก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่าการสร้างการแจ้งเตือนนะครับ สมมติว่าผมอยากจะสร้างนะครับตัวระบบเทรดขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ถ้าผมมี indicator นะครับตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นสัญญาณอย่างนี้เนาะ อันนี้ผมเขียนเองนะครับ เราต้องการให้เหมือนกับว่าถ้าราคามันตัดขึ้นนะครับ ก็ให้ทำการเปิด buy นะครับ หรือว่าเกิดตัดลงให้ทำการเปิด sell ประมาณนี้เนาะ เราเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันส่งสัญญาณโดยการแจ้งเตือนได้ ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนเนี่ยให้มันทำการเข้ามาเทรดที่ MT4 เลยนะครับ โดยที่ไม่จำกัดเลยนะครับ ว่าจะเป็น Forex เป็นหุ้น เป็นคริปโต เป็นดัชนี ทองคำน้ำมันคือได้หมดเลยนะครับ ว่าแต่เราในโบรกเกอร์นะครับมี product นั้นให้เทรดนะครับผมอย่างผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นผมจะลองส่งสัญญาณนะครับ ให้มันทำการเข้ามาเทรดในนี้เนาะอย่างยกตัวอย่างให้มัน buy แล้วกันสมมุตินะครับ ผมก็ทำการสร้างการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงเป็น indicator ที่เราอยากจะให้มัน ใช้งานนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมลองเป็น test bot ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพกันง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งก็จะมีว่าคู่เงินอะไรนะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกเป็นทองคำนะครับ ให้เปิด buy นะครับ เปิด buy ที่ราคาปิดนะ ก็เปิดประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงที่ส่งคำสั่งนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่แค่เลขพอร์ตเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะ setup เรียบร้อยนะครับ พอถ้าเกิดสมมติว่ามีการแจ้งเตือนมาครับ ปิ้งก็จะขึ้นมาประมาณตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีการแจ้งเตือนมาปุ๊บคำสั่งซื้อก็จะเกิดขึ้นมาทันทีเนี่ยครับ อย่างนี้ต้องมีคำสั่งเปิด buy ที่ราคาตรงนี้เลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าแบบเฮ้ยมันแบบเร็วมากทันใจมาก สามารถที่จะ เปิดคำสั่งซื้อขายได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอนานนะครับ ให้ตัวระบบมันทำการเปิด buy เปิด sell ได้เลยนะครับ ในส่วนของ MT4 นะครับก็จะมีการตั้งค่าไม่จะเป็นการตั้งค่าแค่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ใส่แค่ไม่กี่ช่องนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมแล้วก็มีการตั้งค่าว่าโอเคเราทำไงบ้างนะครับ สัญญาณซื้อพิมพ์ยังไงนะครับ สัญญาณขายพิมพ์ยังไงนะครับ แล้วก็มีการตั้งเลข Magic Number อะไรยังไงต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าคือทำได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดกลยุทธ์เลยนะครับสำหรับการเทรดบนแบบว่านำสัญญาณโดยที่แบบจะเอา TradingView มาทำในตรงนี้นะครับผมในตัวระบบนี้นะครับผมเปิดให้ทดลองใช้กันฟรีๆเลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะให้ใช้เฉพาะแบบ 20 คนแรกนะครับ เพราะผมมองว่ามันอาจจะต้องมีการเวิร์กช็อปด้วยแบบว่าให้เราเข้าใจว่าโอเค มันแบบมันเชื่อมต่อยังไง ซึ่งมันไม่ได้ยากนะ แต่ว่าคือตอนที่ผม test มาเนี่ยมันมีบางโบรกเกอร์ที่มันแบบระบบมันอาจจะช้า หรือแม้แบบว่า รายละเอียดเกี่ยวกับพวกการเลือกคู่เงิน หรือว่าการเลือกแบบว่าเวลาหรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับเหมือนกับตัวสัญญาณโบรกเกอร์เพราะว่ามันมีเรื่องของเวลาแล้วก็ time zone นะครับ ซึ่งก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีเวิร์กช็อปที่ทำให้แบบว่าโอเค คนที่เอาระบบเราไปใช้นะครับ เขาสามารถทำกำไรได้จริงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาข้างหลังไมค์ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันนะครับ